สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านแล้วก็แฟนเพจนะคะ มหาวิทยาลัย Northampton ประเทศไทยทุกคนเลยนะคะ หลังจากที่สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ มีหลายคนเรียกร้องมากเลยว่า เห็นบอกว่าในคลิป YouTube ครั้งที่แล้วนะคะว่าจากมหาวิทยาลัย Northampton ของเราเดินทางไปถึง London เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมงเท่านั้นจริงหรือเปล่านะคะ แล้วการเดินทางเนี่ยเดินทางยังไง รถไฟที่นี่เนี่ยเหมือนรถไฟที่บ้านเราไหมไม่รู้เหมือนกันเนาะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็เลยตัดสินใจนะคะจะมาทำคลิปวิดีโอรีวิวการเดินทางเลย ตั้งแต่เมือง Northampton นะคะ สถานีรถไฟฟ้า Northampton เนี่ยไปถึงสถานีอีสตันนะคะที่ London เนี่ยเดินทางยังไงบ้าง แต่ว่าก่อนไปเนี่ยขอแต่งหน้าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเขาจะตกใจนะคะ เห็นสภาพศพแบบนี้ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราไปเนรมิตนะคะ เพราะว่าคนไม่สวยก็ต้องเหนื่อยหน่อยเนาะสถานีรถไฟฟ้า Northampton นะคะ แล้วขนส่งต่างๆ ก็คือผ่านตรงนี้หมดเลยนะคะ ที่สำคัญ สถานีรถไฟนะคะ อยู่ตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยของเรานะคะ ในแคมปัสศูนย์ Innovation Center นั่นเองนี่เห็นไหมคะ ข้ามถนนไปก็เห็นแล้วนะคะ แน่นอนว่าอยู่ใกล้มหาวิทยาลัยนิดเดียวเองแล้วเราสามารถที่จะเดินมาได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลย ก็ถ้าเกิดห่างจากมหาวิทยาลัยแคมปัสวอเตอร์ไซด์ก็ประมาณ 10 กว่านาที 15 นาทีอะไรประมาณนี้ค่ะ รถไฟที่อังกฤษเนี่ยคือถ้ายิ่งจองล่วงหน้านะคะ ก็จะยิ่งถูกเนาะหลักๆเนี่ยที่เนี่ยก็จะใช้กัน 3 วิธีนะคะ วิธีที่ 1 ก็คือจะจองผ่านแอปที่ชื่อว่า Trainline นะคะ และอีก 2 ช่องทางก็คือนี่ค่ะข้างหลังนะคะ ก็เป็นซื้อที่ตู้ได้แล้วก็ซื้อที่เคาน์เตอร์ด้านหลังก็จะมีชาร์ตด้วยเห็นไหมคะชาร์ตก็จะบอกว่าเดินทางไปไหนเวลากี่โมงนะคะ คือที่นี่จะบอกว่าตรงเวลามากอย่างม็อกเองนะคะ ก็จองตั๋วผ่านแอป Trainline นะคะเขาจะมีบาร์โค้ดให้เลยที่โทรศัพท์มือถือ เวลาเราจะเดินเข้าประตูแบบนี้ค่ะไปนะคะ เราก็สามารถที่จะ แบบใช้บาร์โค้ดสแกนแล้วก็เข้าไปได้เลยนะคะ แล้วเรานะคะก็มาที่รถไฟแล้วนะคะ ซึ่งเขาจะแจ้งแพลตฟอร์มนะคะ ก็มีอยู่หลายแพลตฟอร์มของเราเนี่ยเป็นแพลตฟอร์ม 3 โอเค น่าจะขึ้นตรงนี้ได้นะคะอ่ะให้ดูบรรยากาศข้างในค่ะ
First class accommodation is available on be strictly for first class tickets and passes holders only.
ก็จะมีที่นั่ง เดี่ยว Excuse me, may I sit here? Thank you.
Toilets are situated in
นี่ค่ะ เราก็ได้ที่นั่งแล้วนะคะ ต้องบอกว่าในรถไฟนะคะไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องความสะดวกสบาย เพราะว่าเขามีสิ่งอำนวยความสะดวกให้เราทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานก็มีนะคะ Wi-Fi แล้วก็ปลั๊กนะคะ ปลั๊กก็คือมีทั้งแบบ ปลั๊กเสียบไฟเลยเหมือนบ้านเราอะนะคะ เหมือนบ้านเราคือ3ขานะของอังกฤษนะคะ แล้วก็มีสายที่แบบรูเสียบ USB ให้ด้วยนะคะ ต้องบอกว่าโอ้โหเอาใจผู้โดยสารสุดๆเลยอะสำคัญคือเบาะที่นั่งเนี่ยเขาก็จะมีทั้งแบบคู่แบบเดียวแบบยืนแบบกลุ่มครบเลยนะคะ หลายคนอะคือต้องบอกว่าตั้งคำถามมาใช่ไหมแบบเดินทางยังไง แล้วก็แบบ1ชั่วโมงก็จริงมันไกลมากไหมคะพี่ม็อกอะไรเงี้ยต้องบอกนะคะว่ามันไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเอาจริงๆเรานั่งเขี่ยโทรศัพท์2ทีก็ถึงแล้วปะฉันชอบแบบอ่านหนังสือแบบในรถไฟในอะไรเงี้ยฉันก็แบบละลาของฉันไปสำคัญคือแบบเวลามีผู้ชายหล่อเดินผ่าน อะไรอย่างเงี้ย แต่ฉันน่ะชอบมาคนเดียวเพราะว่าเวลาแบบว่ามันมีเก้าอี้คู่ใช่ไหมฉันก็แบบ feel ที่แบบ พวกหล่อน ตอนนี้นะคะถึงแล้วนะคะ ที่สถานี อิสตันนะคะ London ของเรานั่นเองค่ะดิฉันอยากถามเขาว่า รีบลงกันถ้าคุณป้าคะ ถ้ารีบขนาดนี้ทำไมไม่มาตั้งแต่เมื่อวานเลยคะ ไม่ได้เนาะขอโทษค่ะ นี่ค่ะในขณะที่ในระหว่างเดินทางแป๊บเดียวนะคะฉันต่อเล็บครบ10นิ้วพอดีค่ะ ก็คือในการเดินทาง1ชั่วโมงครั้งนี้นะคะดิฉันก็ได้เล็บใหม่นั่นเองแต่แท้ ได้เหรอ ได้อยู่คือว่าสำหรับใครที่มาที่นี่นะคะก็มาลงที่อิสตันนะคะที่สถานีนี้เนี่ยก็จะไปเชื่อมต่อกับ Underground ก็คือรถไฟฟ้าทั่ว London เลยนะคะที่สำคัญคือถามว่าแบบที่เนี่ยเขาต้องแบบซื้อตั๋วเหมือนบ้านเราไหมไปต่อแถวอะไรกันเงี้ยเวลาขึ้นรถไฟฟ้า Underground ที่นี่ใช่ปะคือความจริงคือไม่ต้องก็คือว่าบัตรเดบิตของเราเนี่ยก็คือการที่เราใช้กดเงินบัตร ATM อะไรเนี่ยคือถ้าเกิดสมมติว่า มันสามารถที่จะ ติดใช้ได้เลย Apple Pay ก็คือจ่ายได้เลยก็คือว่าเวลาเรายิงตอนเข้าไปใช่ไหมแล้วพอตายสถานีเราออกมันก็จะตัดเงินเรา รอบหน้าฉันคงต้องซื้อไม้กันสั่นแล้วล่ะเพราะว่าแบบ ฉันเดินไม่นิ่งเลยอ่ะนี่ฉันยืมไม้ขาตั้งกล้องเซลฟี่พี่วันเขามานะคะทริปเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ย ข้างหลังเห็นไหม Welcome to Don Euston นะคะ ซึ่งหลังจากนี้ฉันจะไปไหนต่อนะคะมันก็คือ เรื่องของฉัน ก็จริงว่าเรื่องของฉันคือฉันตามคอนเทนต์น่ะคือพามาแค่ London พานั่งรถไฟมาถึง London แล้วนะคะ ถึงแล้วเนี่ยคือเธอจะไปไหนก็ไป ประมาณนั้นนะคะ เห็นข้างหลังไหมคะ กระดานข้างหลังนะอารมณ์ประมาณเหมือนไฟสนามบินอ่ะ ก็คือว่าคือเขาจะบอกว่าเราอ่ะจะไปเมืองไหนใช่ปะคือที่เนี่ย มาแล้วก็แบบต่อไปทุกเมืองจะไปแมนเชสเตอร์จะไปอะไรเมืองอะไรที่ไหนก็แล้วแต่ก็คือสามารถที่จะมาต่อรถไฟที่นี่ได้ ข้างหลังมันก็จะเป็นชาร์ตนะคะที่บอกเวลาบอก แพลตฟอร์ม ก็คือเลขที่ไม่เห็นเมื่อสักครู่ที่เราเห็นน่ะมันคือแพลตฟอร์มถ้าเกิดบ้านเราเขาเรียก gate เรียกประตูอะไรเงี้ยก็คือเขาจะมีเลยว่าเช่น สมมุติว่าเราจะกลับ Northampton ใช่ไหมเราก็จะดูว่าอ๋อนอกจากเราดูที่ในโทรศัพท์มือถือในแอปของเราแล้วอะว่าเที่ยวรถไฟของเราอะมันกี่โมงใช่ไหมคะเราก็มาเช็คตรงนี้อีกทีนึงว่าแบบมันตรงกันไหมแบบนี้ค่ะเพราะว่าบนกระดานอะก็คือจะชัวร์กว่าแล้ววันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยู่กันด้วยกันมาจนครบก็ขอบคุณนะคะต้องขอขอบคุณมหาวิทยาลัย Northampton นะคะประเทศอังกฤษแล้วก็ออฟฟิศประเทศไทยนะคะที่สนับสนุนการทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะนอกจากจะเป็นประโยชน์ให้กับนักศึกษาเวลาเดินทางมาเรียนแล้วก็ยังจะเป็นประโยชน์กับนักท่องเที่ยวด้วยสำหรับใครที่อยากจะไป Northampton นะคะไปหาคนสวยแบบดิฉัน น่าจะอยู่อีกนานนะอะไรประมาณนี้ไม่ใช่เรียนไม่จบนะคะหมายถึงว่าอาจจะแบบมีธุรกิจอะไรที่นี่ประมาณนั้นนะปริญญาตรีเขาเรียนกัน3ปีใช่ไหมปริญญาโทที่เนี่ยเขาเรียนกันแค่ปีเดียวเดี๋ยวจะก็จบแล้วจ้า ก็คือว่าเดินทางมาถึงได้กันแล้วขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามแล้วก็เดินทางมาด้วยกันแล้วก็สำหรับคลิปหน้านะคะใครอยากรู้เรื่องอะไรหรือว่าใครอยากให้รีวิวอะไรในประเทศอังกฤษและ Northampton เนี่ยหรือในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนะคะก็สามารถที่จะส่ง inbox นะคะมาแนะนำกันได้แล้วก็สำคัญคือสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากจะมาศึกษาต่อประเทศอังกฤษนะคะ University of Northampton ยินดีต้อนรับทุกๆคนเลยถ้าคุณเป็นคนที่มีพลังมีความฝันประเทศอังกฤษคือปลายทางคือเป้าหมายของคุณตอนนี้นะคะมหาวิทยาลัย Northampton ของเรามีทุนการศึกษารอทุกคนอยู่มากมายรอคนมีความสามารถรอคนมีใจพร้อมมาเจอกันนะคะแล้วเดือนกันยายนนี้นะคะเปิดเทอมเจอกันค่ะขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ